สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตึ๊ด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 มีอะไรคะนี่อ้าวน้องเอลล่ามาเปิดแล้ว มาแกะดูค่ะ นี่นะคะ จบปีการศึกษา1 ปีของเด็กเล็กนะคะ ต่อไปจะขึ้นชั้นเด็กโต ดูคุณครูเขามีของที่ระลึกให้นะคะ เปิดเทอมเดือนสิงหาจ้า อ่ะน้องเอลล่ามาดูสิมันมีอะไรบ้าง นี่นะคะเป็นเสื้อฝีมือเด็กๆนะคะ นี่ก็จะมีเด็กกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6มีเด็ก6คนนะคะ เขาก็จะจัดเป็นกลุ่มกลุ่มเล็กๆเป็นงานศิลปะนะคะ มือสีเขียวนี่ค่ะ คุณครูเขาถ่ายรูปไปให้ดู อันนี้เป็นมือน้องเอลล่า อันนี้ก็จะเป็นมือเพื่อนๆนะคะ รวมกันก็คิดว่าน่าจะนั่งเป็นกลุ่มๆนะคะทำของที่ระลึกก็ได้เสื้อมาตัวหนึ่งค่ะ ตัวใหญ่อยู่หน้า แล้วมีอะไรอีก โชว์1 ปีนะคะ1 ปีที่ครูเขาแบบว่าเก็บสะสมมา อันนี้เขาให้ทำเป็นธงชาตินะคะธงชาติวันชาตินอร์เวย์ แต่ว่าน้องก็ยังแบบว่าเรียงไม่ถูกนะคะ ที่จริงมันจะต้องเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะทุกคน สีเขาก็จะมีวาดแต่ว่า แม่ทำกลับหัวหรือเปล่า น้องก็ยังไม่ค่อยรู้นะคะ อยู่ในห้องเด็กเล็กอยู่นี่ ก็อันนี้ก็คือติดเองนะคะ แต่ถ้าโตกว่านี้ก็น่าจะแยกสีออกนะคะ ว่าสีอะไร เขาก็ให้ทำนะคะ นี่ฝีมือของน้องเอลล่า ห้องนี้เขาจะรวมตั้งแต่เด็ก9เดือนจนถึง2 ปีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ คุณครูพาทำที่อนุบาล อันนี้เรียกว่าอะไรคะลูก อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
เอามา
snowman ค่ะ
Snowman.
snowman น้องเอลล่าก็ทำ snowman แล้วก็ทำหน้ากากนะคะนี่ เดี๋ยวแม่ใส่ให้ดู ก็เด็ก เขาให้ระบายสีนะคะ ก็จะเป็นวาดแต่แม่ตัดตาออกนะคะ เขาให้ระบายสีนะทุกคนตรงนี้ น้องเอลล่าระบายสีชมพูแล้วก็เอาเกล็ดเพชรมาใส่ ส่วนตาเนี่ยแม่ตัดออกให้มันเป็นรูปแบบว่าสวยเลย เอลล่าตาเอ๋ <laughs> นี่นะ
Ella hi.
เอลล่าทำค่ะ มันจะมีอะไรอีก อันนี้คืออะไรคะลูก อันนี้คืออะไรคะหนู หายฮัลโหลเนาะมันสนใจการ์ตูน อันนี้คืออะไรคะ
Sommerfugl.
Sommerfugl นะคะ อันนี้ก็คือ ผีเสื้อ เอ้ย เหมือนไหมทุกคน น้องวาดผีเสื้อ ไม่มั่นใจเขาน่าจะมีแบบให้หรือวาดเองเนี่ย ผีเสื้อนะคะ <laughs> อันนี้ฝีมือน้องเอลล่า แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าทำช่วงตอนไหนนะคะ เขาก็จะแต่ละเดือนเขาก็จะมีกิจกรรมให้ตั้งแต่เริ่มนะคะ เริ่มเข้าไป น่าจะทำตั้งแต่ช่วงแรกๆ ดูจากการระบายสีไม่ค่อยรู้เรื่อง อันนี้ก็คือน่าจะประมาณจะใกล้จะจบแล้วนะคะ จากพัฒนาการ ถามน้องว่าน้อง อันนี้น้องวาดอะไร น้องบอกว่าสีชมพู ก็คือทาสีนะคะ และตรงนี้เป็นเดือนพฤษภาคมที่ทำนะคะ ส่วนเสื้อนี่ก็น่าจะทำเดือนมิถุนายนนี่แหละ อันนี้ก็คือเป็นรูปนะทุกคน อัลบั้มรูปนะคะ ตั้งแต่เริ่มเข้าเลยเขาก็จะบอกนะคะว่าเดือนไหน อันนี้ช่วงน่าจะประมาณสิงหากันยานะคะ อันนี้เป็นแบบช่วงแรกๆเลย ยังตัวเล็กๆยังผมแบบว่า <laughs> ดูสิทุกคนยังไม่มีผมเลยค่ะ เพิ่งเข้าไปนะคะ คุณครูเขาก็จะเก็บรายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะโชว์ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ นี่จ้าเป็นอัลบั้มรูปจากอนุบาลนะคะ เขาเตรียมไว้ให้ ปิดเทอมแล้วจ้า ก็จะมีของที่ระลึกไว้ให้นะคะ อันนี้เป็นรูปผีเสื้อแต่งหน้าเล่นสนุกสนานกัน นี่เป็นรูปถ่ายตั้งแต่ปี 2024 น่าจะประมาณช่วงเดือนสิงหาที่เริ่มไปอนุบาลใหม่ๆนะคะ เขาไม่เรียกว่าอนุบาล เขาเรียกบรรณาหาเกณฑ์เตรียมอนุบาลนะทุกคน กิจกรรมนะคะ นี่คุณครูเขาก็จะถ่ายรูปมาให้ดูว่า ดูสิผมน้องยังสั้นอยู่นะคะนี่พาระบายสีนะคะ ช่วงใบไม้ร่วง แล้วก็เก็บใบไม้มาแล้วก็ระบายสี อันนี้ก็พาเล่นเกม กิจกรรมในห้องเรียนนะคะ ว่าทำอะไร อันนี้น่าจะทำธงชาติตัวนี้ทุกคนติดตรงนี้นะคะ ติดเป็นธงชาติ
Like
แต่ทำไม่เป็น
no?
<laughs> ยังแยกสีไม่เป็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงคริสต์มาส
Kind of cool.
จะเน้นการเล่นมากกว่านะคะ นี่ อันนี้ไปเล่นออกข้างนอก เล่นหิมะ นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเวนสครับเพื่อนนะคะที่โรงเรียน นี่ก็จะน่าจะเป็นวันเกิดนะ มีบอลลอง มีลูกโป่ง อันนี้ก็จูงแขนกันค่ะ โกพทูออกมาข้างนอกนะคะ เต้นรำกันในห้องค่ะ น้องเอ็นล่า โอ้โห เต้นรำกับใครเนี่ย แล้วก็มีนี่เรียงสีนะคะ <laughs> น่ารักมุ้งมิ้ง เขาก็จะมีกิจกรรมพาทำนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะให้ไปตี เขาเรียกอะไรอะ คาราวานอะไรสักอย่างนะคะ เป็นคุณครูเก็บรูปมาให้ อันนี้ที่ข้างนอกนะคะ มันหนาวแล้วเนาะ ก็แต่งตัวประมาณนี้นะคะ แต่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ เป็นช่วงที่ใบไม้มันแบบว่ากำลังร่วงก็จะอากาศสักประมาณ 10 กว่าองศาประมาณเนี้ย น่าจะ10ลงมา8 7อะไรประมาณนี้แหละค่ะทุกคนนี่ ออกไปเล่นข้างนอกนะคะ นี่ไปเดินเดินเที่ยว เขาก็จะศึกษาเน้นแบบธรรมชาติมากนะคะ ที่ต่างประเทศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรียนนอกห้องเรียนซะมากกว่า นี่คุณครูพาไปดูวัวค่ะ เด็กๆชอบมาก ใครเดินได้ก็เดินนะคะ เดินไม่ได้เด็กเล็กเขาจะมีรถเข็นนะคะ รู้สึกว่าน่าจะมี4คัน มีคุณครูอยู่4คนนะคะ เด็กก็ประมาณสัก15คนประมาณนี้นะคะ จบแล้ว